เหรอ
พี่ยอมไลฟ์ไม่มีฟิลเตอร์
เอ้ยนี่ไงฟิลเตอร์
อันนี้ในอะไรนะ YouTube
คือต้องปลูกผมแล้วแหละไม่ไหวแล้ว
อ้าวนี่เปิดแล้วเหรอ
นะเตี้ย หนองเดีย
ปีหน้าก็คือแบบว่า
ฟังเสียงโทรศัพท์ด้วยเตี้ย
เบาแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าอย่าเรียกหนูว่าเมง
ทำไม
เดี๋ยวหนูจะไปปลูกผมเลย
ก็ไม่เห็นอยู่ดีอะ
ฮะ
ไม่เห็นอยู่ดี
จริงพี่อ๋องเดี๋ยวหนูจะไปปลูกผม ปี
แม่
สวัสดี
หน้า
เขาบอกว่าเจ็บมากเลยนะพี่
ค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะทุกคน
ไม่เจ็บเจ็บแค่ไหนหนูก็สู้พี่อ๋อง
น้องค่ะสวย
ไม่ใช่ถ้าสวยถ้ามีผม
เพราะว่ามันแบบมันยังอาบน้ำอะไรไม่ได้
ทุกคนตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างนะคะพี่ๆแวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว122นะคะพี่ๆร้านเราจะอยู่กรุงเทพนะ
ไม่เป็นไรหนูยอมตัวเหม็น หนูยอมตัวเหม็นหนูยอมไม่อาบน้ำหนูยอมเจ็บ
ลาดพร้าว 122 เลยนะคะ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สองแบงค์แดงมีทอนทุกโต๊ะเลย
หลักแสน
แสนกว่าบาทปะ
นะคะพี่ร้านเราจะมี3ราคานะคะสองแบงค์แดงมีทอนทุกโต๊ะเลยนะ เล่นครบ4ชั่วโมงนะทางร้านฟรีชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะพี่เล่น5จ่ายแค่4นะ
ทำไมคนยังไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
นี่ขึ้นแล้วเริ่มมาแล้วหนึ่งคน สองเราเก็บจัง
เอาเก็บเลยอุ้ยนี่ไงพี่โอ๊ตไม่เข้าพี่โอ๊ตไม่เข้ามา
เรามาสองนะ
เฮ้ย
นี่ไงเขาเข้ามาดูไลฟ์ตั้งแต่
เจ้าเหม่ง
อย่า
มีกฎเขาถามว่ามีกฎอะไรบ้าง
กดอะไร
กฎอยู่นี่
ลูกค้าเหรอ
ใช่นี่ไงก็ใช่
ลูกค้าถามว่ามีกฎอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ห้ามรักมากกี้ค่ะ
ก็คือ
กดอะไรคืออะไร
กฎข้อเดียว
อ๋อหมายถึงว่าเล่นที่เล่นไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
มีค่าปรับอะไรไหม
ก็ถามเขาว่าหมายถึงเรื่องอะไร
ไม่ใช่ ใช่ หมายถึงเรื่องอะไรคะคือ ไม่เข้าใจอ่ะมีกฎอะไร
อ๋อเหลืองเหลือง เหลือง2 เม็ดดำสองเม็ดเขียวเปียกสองเม็ด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
เหลืองดำเปียกสองเม็ด
ร้านสมายสนุกเกอร์อยู่กรุงเทพนะคะทุกคน
บอกเขาดิ
ไม่
ค่ะ
น่าอยากรู้ว่าเขาถามเรื่องอะไรไงเรายังไม่รู้ว่าเขาถามเรื่องอะไรตอนแรกเขาถามว่าชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ
ร้านอยู่ลาดพร้าว 122 นะคะใครอยากเข้ามาตอนนี้สามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ
แล้วก็มีกฎอะไรบ้างครับมีค่าปรับอะไรไหม
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไม่มี
ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีกฎอะไรนะคะทุกคนมาเล่นสนุกเลยนะ
โอ้โหเสียดาย
มาเล่นได้ปกติเลยนะคะพี่
ใครอยากเข้ามาตอนนี้สามารถ walk in เข้ามาได้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะจองโต๊ะ9หน่อยครับใครวะ
ใช่ไหม ใช่มันลงยากด้วยนะ YouTube อ่ะ
ตลาดโต๊ะเสียหายนะครับ โอ้ยคุณจะไปแพงกว่าตลาดขาดหรอ
ร้านสมายสนุกเกอร์อยู่ลาดพร้าว 122 นะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ร้านเปิดเที่ยงปิด6โมงเช้านะคะพี่ๆค่ะ
ใช่พี่ครับโต๊ะที่มันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นนะคะ
ใครอยาก walk in เข้ามาตอนนี้สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดเที่ยงปิด6โมงเช้านะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดแชร์ไลค์ด้วยค่ะ
ดาวแล้วนะ
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ใครจะเป็นเส้นแรงค่ะที่ข้าวจากตลาดมันไม่ได้ขายง่ายนะคะ
ดีค่ะ มีโต๊ะยังคะ
เนี่ยคุณสกูได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ใครอะพี่หรอ
ไม่นะ
เกลก็จองโต๊ะหนึ่งเหรอ
อ๋อ โต๊ะไหนคะ
จองตี 5
เปิดไฟเลยไหม
เกล
ได้
ย่างก่อน โอเคโอเค ไอเกลมันเข้ามาปั่น มันบอกว่าจองโต๊ะหนึ่งตอนตี 5โอเค
เดี๋ยวกูให้มึงแทงเก่ง
ถ้าไม่มานะพี่ฮาวบอกว่าถ้าไม่มานะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณสุภาพรนะคะ
สองมาหนึ่ง
โอ้ยใจบาปมาก
เย้สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ พี่ๆตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะคะพี่ๆแวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว122นะคะสองแบงค์แดงมีทอนทุกโต๊ะเลยนะคะพี่ๆร้านเราจะเปิดตั้งแต่เที่ยงปิด6
ยินดีต้อนรับ10 คนดูด้วยค่ะ
โมงเช้าเลยนะคะทุกคน วันนี้มีมักกี้ใหม่ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ199คนนะ
ดาวมาหน้ากล้องหน่อยเร็วลูก ดาวมาหน้ากล้องหน่อย
พี่ดาวไปโชว์หน้ากล้องหน่อย
เร็ว
เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้น้องดาวอะไร
เขินไปเร็ว คุยทุกคนมาเลยไม่มีเพื่อนไปเล่นครับ มาเล่นคนเดียวได้นะ มีมักกี้เล่นเป็นเพื่อนด้วยนะ เหมือนกลัวกล้อง <laughs> มันสวยพี่แจนใส่ฟิลเตอร์แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 209 คนนะคะ
มีแฟนแล้วนะน้อง
ไม่ต้องดูนะคะทุกคน
คือใครคะ พี่อ๋องอันนี้คือคอมเมนต์ใช่ไหมคะ ที่เขามาพิมพ์อันเนี้ย
ใช่
มีแฟนแล้วนะน้องคือยังไงอะคะ
ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นมาเล่นกับมากกี้ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามากกี้ที่นี่เล่นเป็นทุกคนนะ
สองมาสอง
มากกี้เล่นเป็นเพื่อนได้นะคะ
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ร้านสมายสนุกก็ยินดีต้อนรับนะคะ ใครอยาก walk in เข้ามาตอนนี้สามารถ walk in เข้ามาได้นะ มีโต๊ะว่างอยู่เด้อ
ได้ไลฟ์สองทั้งสองจอเลยทั้งหน้าทั้งข้างบนทั้งล่าง คนเยอะไหมพี่แจน
ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เล่นเป็นเพื่อน
โอเค
เล่น เล่นเป็นเพื่อน
วันอาทิตย์มาเถอะ
เสียค่าอะไรบ้างไหมครับ ไม่ค่ะเล่นเป็นเพื่อนได้นะ ถ้ามักกี้คนไหนดูโต๊ะนะชวนเล่นได้นะ
ตามแล้ว
เพราะว่า
อุ้ยคนดูตั้ง200กว่าคนเลยอะ
สองแบงค์แดงนี่รวมทั้งหมดแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับ 39 คนดูด้วยนะ
มักกี้ด้วยนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
มักกี้ต้องยอมบริการนะคะ เก็บเลตั้งคู่ให้นะคะ
ทักทายกันได้นะคะ 39 คนดูนะคะ
ไปค่ะ
นี่
โอ้ ทุกคนพี่ออกมา3 เมตรนะคะทุกคน
วันนี้เจอกับ พี่อ๋องพี่เฮาเหมือนเดิมนะคะ
โอ้โห
หนึ่งใบเขียว
เหลือสอง
วันนี้หนึ่งใบเขียวหรือสองใบเขียวคะเนี่ย
สองเมตร
อุ้ย เมื่อกี้39 คนเหลือ 18 คนแล้วพี่อ๋อง
ตอนนี้พี่อ๋องเหลือ 2เมตร
39เลยเหรอ
อืมใช่
พี่คะตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะคะพี่ๆแวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว
โอเคมา อย่านะ
122นะคะพี่ๆร้านเราจะอยู่กรุงเทพนะคะทุกคนลาดพร้าว 122
แวะเข้ามาได้เลยนะคะ คนไม่ชอบที่เขาอยากอะคนไม่ค่อยชอบที่เขาอยากมานี่หน่อย
เดี๋ยวเข้าไปนะคะ
คนที่ไม่ค่อยชอบอะไรวะ
โอเคค่ะเข้ามาเลยค่ะพี่
คนที่ไม่ค่อยชอบที่เขามา
ตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะคะ
อยากมาคืออะไรคะ
ต่อชั่วโมง
คอมเมนต์เดียวงงมาก
ต่อชั่วโมงอะไรอ่ะต่อชั่วโมงเหรอครับ
<laughs> คนที่คนไม่
ใช่
ค่อยชอบที่เขาอยากมานี่หน่อย
2 เม็ดแดงพอที่โต๊ะเลยนะคะทุกคน ร้านเราจะมี3 ราคานะ
คืออะไรอ่ะ
สี่เมตร
แต่ว่า2 เม็ดแดงพอที่โต๊ะเลยนะคะพี่
มันแปลว่าอะไรคะ ยินดีต้อนรับ16คนดูด้วยนะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยค่ะ
แอดมินยังงงกับคอมเมนต์
แอดมินงงอ่ะ
สี่เมตร
ผมเพิ่งมาอยู่ใหม่ครับอยู่ลาดพร้าว126จริงเหรอ
ดาวไปเก็บขวดน้ำหน่อยเลยลูก
อยู่ใกล้ๆนี่เอง
น้องมีแฟนแล้วไม่ถ้าไม่มีที่เราจีบได้ไหมน้อง
น้องมีแฟนแล้วไหม
เออน้องมีแฟน
น้องมีแฟนแล้วไม่นี่ คืออะไรอ่ะ
อุ้ยเสียดาย เดี๋ยวช่วยหน่อย
กี่เมตรนะพี่อ๋อง
สี่เมตร
ไม่ใช่น้ำของดาวโต๊ะหนึ่งอ่ะน้ำดาวปะ ฮะ ใช่ไหม ถ้าใช่ดาวต้องเอาไปเก็บตรงนู้นห้ามเอามาพี่อ๋องบอกน้องยัง
เอาไว้ตรงเราไว้แก้วข้างบนอ่ะถ้ากินเสร็จ เหลือ2 เมตร
ตอนนี้พี่อ๋องเหลือ2 เมตรนะคะทุกคน พี่ๆคะตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะคะพี่ๆแวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว122นะ
ไอ้เหี้ยอะไร
ยากเลย
เฮ้ย3 เมตร ตัวสวยด้วยพี่อ๋อง ตอนนี้พี่อ๋องมา3 เมตรนะคะ
วางเอาเปียก
เปิดแอร์ที่ไหน
อย่านะ
ได้อยู่
ร้อนอ่ะ
3 เมตร
อากาศร้อนอ่ะ
โอ้ยเหมือนฝนจะตกนะพี่เอา
ตกไปแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งหยุดไป
สวัสดีค่ะพี่น้อย
คนที่ชื่อที่เข้ามานี้หน่อยคนใส่เสื้อสีขาวเราชอบได้
เหลือ2 เมตร
พี่เจงงกับคอมเมนต์อยู่
ทำไมเขา ทำให้แบบงงๆอยู่
จริงครับเมื่อก่อนอยู่ชลบุรีครับเดี๋ยวไปเข้า
พี่น้อยโต๊ะหนึ่งเหรอคะ
โต๊ะสอง
เล่นข้างๆกันเลย
โต๊ะสองดาวเปิดโต๊ะสองหน่อยเร็ว
วิหนูอยากเล่นด้วยอ่ะ แต่หนูไลฟ์สดอยู่ พี่เอา
มาเดี๋ยวพี่เล่นกับพี่น้อยเอง โต๊ะนี้เขาไม่ให้เล่น
คิวหนูนะเนี่ย พี่คะตอนนี้มีโต๊ะว่างอยู่นะคะพี่
เออเล่นกับพี่น้อยไป
โต๊ะนี้เอาละไม้ปลา
แวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว122 นะ
เอ๊ะ กล่องอยู่นู่น
ร้านเราจะอยู่กรุงเทพนะคะทุกคนลาดพร้าว 122 เลยนะคะ
โต๊ะนี้เขาไม่ให้เล่น โต๊ะนี้เขาไม่ให้
กินกันอยู่
เฮ้ย
รอดเฉย
กี่เม็ดนะพี่อ๋อ
เหลือ2 เมตร
เกลียดจมูกโต๊ะนี้มากเลยเนี่ยเดี๋ยวกูเหลาออกแม่งเลย
พี่น้อยไม่เอากว่า
หงุดหงิด โต๊ะมันไม่นิ่งเลยอ่ะ เวลาเข้าจมูกแม่งไม่แบบไม่
เปิดไฟเลยไหมคะ
เปิดเลยอ่ะ
ลงเลย
อยู่ที่ดาว
ดาว เปิดโต๊ะสี่เลยนะ
โอ้โต๊ะนั่งนี่เป็น
เหลือหนึ่งโอ้
เพื่อนขนาดเลย มาก
หมดแต้มแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ7 คนค่ะ
โต๊ะสองมีราคาไหมนี่หาเลยนี่ เปิดเองหมดเลย
3 เมตร จะหมดแต้มแล้ว
ตายแน่หนู เฮ้ย
เปิดเลยไหมโต๊ะสี่
4 เมตร
อันนี้คิวพี่ดาวนะพี่ดาว
โอ้ไม่ลงนี่ตายเกลือเลย
ก็ดาวไปเอาพัดลมเขียนเวลาด้วย
เอาโทรศัพท์ไปไว้ก่อน
เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันโหดจังวันนี้ฮะ
ให้วิชาจากพี่น้อย
ฮะ
พี่น้อยเวกูเล่นกับมันมากเลยเก่งกว่าเขาแล้วเนี่ย
เออมันไปกับพี่แล้ว ดำด้วยโอ้โห โหดทั้งนั้นแหละ มือรับแขกเขาที่น่ากลัวทุกคนเลย
พี่น้อย
อะไรแต่ชอบไอ้ปูก็จอน้องปูน
เอาเขียนข้างๆก็ได้หรอกตรงนั้นเขาจะเขียนแต้มกัน ข้างๆตรงนั้นก็ได้
อ่ะล็อกแต่ไม่ลงซะแล้วอ่ะ โอ้ตายตาย
โอ๊ย
แล้วอีก
ลูกจอแล้วนะขอแล้วเรา ตาไหล
สะเอ้ย
ตา
คุณกำลังว่าจะสวัสดี หนูกำลังว่าสวัสดี
เออ คือกูตดกระเด็นเลยนะ
5 เมตร
ใครมา
แค่นี้จ้ะ
ว้ายมา5 เมตร ทุกคนพี่ออกมา5 เมตรนะคะทุกคนโอ้ย
นั่งนั่งนั่งมาเดี๋ยวนี้มันมื
น้อยแม่
อะไรล่ะ โดน แทงต่อไม่อยู่เลย
ตั้งใจ
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะพี่
บุญมันยังไม่หมดอีกอ่ะมึงบอกเมื่อวานมึงไปทำอะไรมามึงไปวัดมาใช่ไหม ฮะ เฮ้ย
พี่
เรา
มาแล้ว
7 เมตร
ไปนั่งตรงนู้นนั่นแหละอยู่ใกล้ตรง
เราต้องตบก่อน
ไม่อันนี้คิว
ตบได้ไหนอ่ะ
ใช่อันนี้คิวพี่ดาว
เฮ้ย เราเน้นจอย
สนใจ
เน้นจอยอย่างเดียวเราอะ
อุ้ย
นั่นนี่
ลง ครับอะไร
โอ้
ขาวเปลี่ยนไปเลย
ถ้าลงอีกนี่ไม่ใช่แล้ว
โอ้กันได้ขนาดนี้เลย ตายแล้ว
พี่ยังมากี่เม็ดแล้วพี่อ๋อง
ไม่เห็นด้วย
7 เมตร
โอ้ทุกคนพี่ออกมา 7 เม็ดแล้วนะคะพี่ๆคะตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะ
หมื่นด้วยแล้วกี่เม็ด
จุ๊บเดียวไม่น่าเชื่อ
พี่ แวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะ
เกียวนี่เกียวนี่
แก้วเอาติ๊กดีไปด้วย
คะทุกคนลาดพร้าว122นะคะ
น้องครับคนใส่เสื้อสีขาวเราชอบนะครับ คอมเมนต์ในของพี่
พี่อ๋องเลยใส่เสื้อสีขาวพี่เท้าก็สีขาว พี่แจนก็ขาว
หมายถึงพี่อะ
หนูก็ขาวพี่โรสก็ขาว
เกินไปแล้วนะ
ไม่กันไม่เกิด
พี่ออกมา8 เมตรค่ะ
กูกันไม่ดีตรงไหนเนี่ยฮะ
จอแทงลงหรือเปล่า
เขามีกำลังใจพี่อ๋อพี่อ๋อตอนเนี้ย ทำไม กำลังใจเต็มเปี่ยมมีกำลังใจตัวใช่ อ๋อ
ครูอยู่นี่ไง ครูสองนี่
ดู
เราต้องตบก่อน
ดูมันแทงดิ
โต๊ะนี้หนูยังไม่ได้แทงสักลูก
ลงไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ได้แล้ว
แหมจอยแล้ว
คือพี่น้อยแบบสงสารเนาะ
โอ้ยหัวกู
นี่ไงแทงเรา
โอ้กินดำ อ่าดับเลย
ต้องการดิพี่เท้าต้องการดิพี่อ๋อง
น่าจะหงุดหงิดแล้วเนี่ย
เสื้อขาวคนไหนครับเสื้อขาว
ปวดไหมไม่เปลี่ยนด้วย
พี่ขาวหมดเลยวันนี้
เราเล่นจบ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เอาจอ
ตีไปก่อนต้องตีแทงบ้าง
ตอนนี้พี่อ๋องมา8 เม็ดแล้วนะคะทุกคน9แล้ว
ใคร
โอ้ยเกมนี้เกม2นะคะทุกคนพี่อ๋องมา9 เม็ด
โอ้ ของนี่มันโหดแล้วอ่ะ
กระโปรงสั้นไปไหนใคร
มันนกอ่ะ เฮ้ยเกือบไม่รอดเกือบคน นี่ก็เกือบ
ไม่หนูเหรอ กล้องมันเห็นหนูปะ
ไม่ใกล้เคียงหนูเลย เอาจอแก้ว
รอพี่โรส สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะพี่
ได้อยู่
ดำไม่
ตอนนี้พี่อ๋องมา
หนูรู้แล้วหนูไม่เน้นแทงลงหนูเน้นกันพี่น้อยดีกว่า
9 เม็ด
ให้พี่น้อยแบบว่า แทงยากขึ้นกว่าเดิม
ยังไง เฮ้ยอ๋อจะ โหดไปแล้วลูกนี้ลงนะ
แตกแล้วครับ
พี่ออกมาเหนือ
อะไรไม่รู้พูดอะไร
แล้วพี่เฮามาไง เดินมานะคะทุกคน
เอ้ยอยู่ที่กลุ่มกันไม่กับเขา
โอ้ย
ขาว
ปวดนก
ฝากกัน
พี่คะตอนนี้ยังมีโต๊ะว่างอยู่นะคะพี่แวะเข้ามาได้เลยนะที่สมายสนุกเกอร์นะคะทุกคนลาดพร้าว122นะ
อันนี้ฝาก อันนี้ฝากกันแล้ว
สองแบงค์แดงนี้รอทุกโต๊ะเลยนะคะพี่
พลาดไหมพลาด
เอ้ย
แม่พลาดแล้วตรงนี้
เฮ้ยกว่าจะหลุด
อ่า เรามาอยู่5 เมตรแล้ว
เรามาอยู่5 เมตร
เฮ้ย
ใส่เสื้อสีขาวคนยิงครับ
โอ้ ก่อน
ไม่ใช่คนนั้น เพราะไทยแน่เลย
อ้าวไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าไฟสั่นนะคะทุกคน
หมุนตัวแล้ว ได้สะดุดพันขาเอง
ลงไหม จะลง